เจอกันกับช่องคนมักเลาะจ้า มื้อนี้มาโต้ลมหนาว โต้ลมฝนเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า มาลุ้นไปชมนำคนมักเลาะว่าเฮาสิหมานส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ดินแห้งๆ ดอกพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้จ้ะพี่น้องจ้า ปะ ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะจ้า ไปกันจ้า อู้ งามจังเลย สวยๆ อ่ะ ใส่ตา มันๆ ไป ย่างเบิ่งเลาะเบิ่งอีกค่ะ มีอีกบ่เนาะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็ดนาแล้ง ขาสั้นๆ เห็ดตะเอาะแตะแอะพี่น้องจ้า โอ้ย มีหนามด้วย โอ้ย สองดอกค่ะ โอ้ย โอ้ย ยุงกัดข่อย เห็ดตะไคร้นาแล้งจ้ะพี่น้องจ้า แห้งแล้วเด้ เริ่มแห้งแล้วดิน ไก่ก็เคลียร์ มันก็สิออกอยู่นำมื้อนี้ล่ะ หาเบิ่ง ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน พอโคกหนึ่งก็แนมเห็นมันใส่
นั่นกอง
ป๊าด พี่น้อง อีพ่ออีแม่ ดอกเห็ดแหม เก็บบ่แม่ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย กะดอกใหญ่จังซี่ จักสามดอกพุ้นเด้เนาะ เอ้า นี่ดอกหนึ่ง ใส่ตา มันๆ เอาว่าเฒ่าดอกไงนะ <laughs> คนเห็ดนาแล้งพี่น้อง น่า พอได้ป่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกหนึ่ง ซูมเบิ่งล่ะ เอาได้บ่คะเพิ่นน่ะ เหี่ยว ไปเฒ่าพุ้น ไปดอกพุดพุ้น โอ้ ดอกนี้สวย นั่น เขาป่นแล้วเด้อพี่น้อง อีกแล้วดอกหนึ่งสวยมาก อยู่ข้างต้นไม้ ว้าด สวยแฮงค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดอกงามแท้ เนี่ย ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลย เจอแล้วดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ เหี่ยมือแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง มีอีกไหมล่ะ น่าจะมีดอกเดียวนี่แหละ เก็บ เก็บ สายตา มีอีกบ่ เบิ่งในข่อยได้แต่ขามันมา
เห็ดเหี่ยว
เห็ดเหี่ยว เหี่ยวก็เอา ไข่ขาว มีดอกเดียวพร้อม นี่หอมๆ เลย ดอกแข็งดิ สวยงามคือเก่าจ้ะ ทุกคนจ้ะ นี่ ดอกใหญ่ดอกโตแท้ โอ้ย เอาได้บ่ล่ะคะพี่น้อง อีกดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง นี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตะลิโตนสาดแท้ ดอกเห็ดก็ได้ ดินแห้งเด้อพี่น้อง คันสิมีก็มีแต่เห็ดบดเด้อบาด ดอกหนึ่งจ้าทุกคน โอ้ คันดอกจังซี่สิไคอยู่ แข็งกระเดือแน่ นี่ โปะโลด อยู่ทางไหน เอ๊ะ เฮ้ย สีเขียวเหนียวซับ น่ะ สวยงามจ้า โอ้ แข็งดีซ้ำหาย นี่ สวยงามจ้า ทุกคนจ้า ดอกเหียนๆ น้อยๆ พี่น้องจ้า ค่ะ ดอกดินยังอยู่พี่น้องเนี่ย คืองามแท้พี่น้องจ๋า โอ้ ดอกดินงามแฮงพี่น้อง โอ้ย สวยงามมาก เบิ่งแน่ งามงามพี่น้อง เห็ดหยังนะ
บด
เห็ดบดมาดอกใหญ่แท้ โธ่ หน้าเจ้านี่ได้อนั่น
บด
นั่น เห็ดหลังเขียว พุ้นน่ะ สี่ดอกนั่นพอป่นเลย
มีสี่ดอก
งานของเฮามื้อนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้บ่หลาย โอ้ย เห็ดบดสุกเต็มเลย ดอกบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด พี่น้อง นี่ละผลงานค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นี่ซ้ำนี่ละเห็ดดอกบ่งามปานใดนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ล่ะ เห็ดเฒ่าๆ นี่ล่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าก็พอได้ป่นอยู่จ้า หมานหลายเติบอยู่เด้ มันหมานอยู่จ้า เอาใส่ไว้คือเก่าค่ะ หมานหมาน